เขาบอกว่ากล้องตัวนี้เป็นกล้องวงจรปิดภายในแบบ 2 เลนที่ชัดที่สุดและก็ปลอดภัยที่สุดในตลาด เพราะว่ามี Smart AI ในตัวด้วย จะจริงไหมแล้วก็ใช้งานเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ Daddy Tip ครับผม เดี๋ยวเรามาลองแกะดูพร้อมกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยดูผมรีวิวติดตั้งกล้อง AI ภายใน IMILAB C22 แล้ว กล้อง IMILAB C30 Dual ก็คือรุ่นที่อัปเกรดมาจากรุ่น C22 นั่นเอง โดยการเพิ่มเลนส์มาเป็น 2 เลนส์ แล้วก็พัฒนาฟังก์ชัน AI ให้สามารถที่จะตรวจจับควันแล้วก็เปลวไฟได้นะครับ ในกล่องเขาก็จะมีตัวกล้อง C30 Dual ที่เป็น 2 เลนส์แบบนี้ แล้วก็จะมีสาย USB มาให้นะครับ เป็น Type C เขาก็จะมีสกรูแล้วก็พุกมาให้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชุดยึดเพดาน ส่วนนี้ก็จะเป็นฐานที่เอาไว้ติดกล้องนะครับ ก็จะสามารถที่จะปรับองศาได้ แล้วก็ฐานก็สามารถที่จะหมุนได้ด้วยนะครับ สังเกตว่ากล้องรุ่นนี้เขาไม่ได้มีอะแดปเตอร์มาให้ เพราะฉะนั้นเราต้องไปเอาอะแดปเตอร์มือถือมาใช้นะครับ ที่สามารถจ่ายไฟ 5 โวลต์ได้ เท่าที่ผมดูจุดเด่นของกล้อง IMILAB C30 Dual ก็คือเรื่องของมุมมองภาพ เพราะว่าเขาก็จะได้ภาพกว้างกว่ากล้องภายในทั่วไปเยอะเลยนะครับ เนื่องจากเขามีกล้องล่างที่ fix อยู่กับที่ แล้วก็ให้มุมมองอยู่ที่ 93 องศา แล้วก็กล้องบนที่หมุนซ้ายขวาได้ครอบคลุมภาพ 360 องศา แล้วก็ก้มเงยได้อีก 113 องศานะครับ โดยเราซื้อกล้อง 1 ตัวก็จะเหมือนกับเราได้กล้อง 2 ตัวเลย ก็จะจบปัญหากล้องเขาหมุนไปหมุนมา แล้วเราไม่ได้ภาพที่เราต้องการจริงๆ จนต้องไปซื้อกล้องอีกตัวมาติดนะครับ อย่างเช่นที่บ้านผมก็ใช้กล้อง fix ในการจับภาพประตูทางเข้าออกเอาไว้ แล้วก็ใช้กล้องบนในการหมุนดูรอบห้องได้เลย หรือถ้าเป็นร้านค้าเราก็จะใช้กล้อง fix ในการจับภาพประตูทางเข้าออก แล้วก็ใช้กล้องบนเนี่ยในการจับภาพที่เคาน์เตอร์เก็บเงินก็ได้นะครับ ซึ่งเราก็จะได้ภาพทั้งสองมุมในคราวเดียวเลย แล้วก็รูปทรงของเขาก็จะไม่ดูเป็นกล้องวงจรปิดมากเกินไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเอาไปวางกับโต๊ะ หรือว่าเอาไปวางกับตู้ก็จะดูกลมกลืนไปกับเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับ และที่ผมมองว่าเขาออกแบบได้อย่างฉลาดก็คือขายึดเพดานตัวนี้ ซึ่งเขาสามารถที่จะปรับองศาได้ ซึ่งองศาที่เขาปรับได้ก็จะเพียงพอต่อความสูงของเพดานห้องทั่วไปได้เลย ซึ่งพอเราเอามาประกอบแบบนี้เราก็สามารถที่จะปรับองศาของกล้องได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือฐานนี้ที่เขาสามารถที่จะหมุนได้ด้วย ซึ่ง 2 ฟีเจอร์นี้ก็จะเป็นตัวช่วยให้กล้อง fix สามารถที่จะหันไปที่มุมมองที่ต้องการ แล้วก็ก้มเงยในองศาที่ต้องการได้ด้วยนะครับผม ซึ่งการที่เราติดตั้งแบบนี้กล้อง fix เขาก็จะหันไปได้มุมมองที่เราต้องการ ส่วนกล้องล่างเนี่ยก็ยังสามารถที่จะหมุนครอบคลุมภาพได้อยู่ จะมีประเด็นอยู่นิดเดียวก็คือกล้องล่างก็จะได้ภาพที่เอียงหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ตัวกล้องเขาสามารถที่จะบันทึกภาพลง micro SD card ได้สูงสุดถึง 256 GB เราก็สามารถที่จะบันทึกภาพลง NAS ได้ด้วย และที่เจ๋งก็คือเขาสามารถที่จะบันทึกภาพลงได้ทุกที่พร้อมกัน เพราะฉะนั้นถึงแม้กล้องโดนถอดไปเราก็ยังมีภาพที่ NAS อยู่ หรือว่าวันหนึ่ง NAS เกิดเสียขึ้นมาเราก็ยังมีภาพที่กล้องอยู่นะครับ หรือถ้าเอาชัวร์เลยเราก็สามารถที่จะซื้อ Mi Cloud Service เอาไว้เก็บภาพได้อีกนะครับผม โดยตามสเปคแล้วทั้งกล้องล่างกล้องบนเขามีความชัดถึง 3K 5 ล้านพิกเซล ซึ่งตรงนี้มากกว่ากล้องทั่วไปในตลาดที่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 2K หรือไม่ก็ 2.7K 3 ล้านพิกเซลนะครับ เดี๋ยวผมลองดูว่าภาพ 3K จะชัดแค่ไหนให้ดูนะครับ ในที่นี้ผมก็จะให้ดูมุมมองทางกล้องบนกล้องล่างเลยนะครับ ที่ระยะ 1 เมตรก่อน ตรงนี้เพื่อนๆเห็นแล้วก็ตัดสินใจได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ว่ามันชัดในระดับที่เราต้องการหรือเปล่า โดยส่วนตัวแล้วสำหรับกล้องภายใน ถ้าเกิดว่าระยะห่างไปประมาณ 3-5 เมตร แล้วเรายังสามารถที่จะอ่านตัวอักษรได้ผมว่าชัดพอสมควรเลยนะครับผม ซึ่งเจ้า C30 Dual เนี่ยเราสามารถที่จะติดตั้งได้ง่ายมากๆนะครับ เราก็แค่หมุนกล้องขึ้นแล้วก็ใส่ micro SD card เอาสาย USB เสียบกับอะแดปเตอร์แล้วก็มาเสียบที่กล้อง แล้วก็ทำตามขั้นตอนเชื่อมต่อกับแอป Xiaomi Home ไม่เกิน 5 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็สามารถตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชัน Xiaomi Home ได้เลย หลังจากติดตั้งกล้องเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูภาพกัน ซึ่งกล้อง C30 Dual ผมก็ให้กล้อง fix เนี่ย fix มุมมองภาพที่ประตูเอาไว้เลย ส่วนกล้องหมุนได้ผมก็ตั้งค่า AI ให้เขาหมุนตามคน แล้วก็หันไปอีกข้างหนึ่งเอาไว้นะครับ ซึ่งกล้องเขาก็จะจับภาพแล้วก็รับรู้ได้ว่าเป็นบุคคลที่เข้ามาในมุมมองของกล้อง แล้วก็ถ้าเกิดว่าบุคคลเคลื่อนไหว เราสามารถที่จะตั้งค่าให้กล้องหมุนตามได้ด้วยนะครับ แล้วก็ทั้งสองกล้องเขาสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้ด้วย อย่างเช่น ถ้าเกิดว่ากล้องหมุนได้เขาหันไปอีกทางหนึ่งอยู่แล้วกล้อง fix เนี่ยสามารถที่จะจับภาพบุคคลได้ กล้องหมุนได้เขาก็จะหันมาติดตามคนให้แทนกล้อง fix เลยนะครับ ซึ่งการที่มันทำงานร่วมกันผมมองว่ามีประโยชน์มาก เพราะว่ามันสามารถที่จะขยายมุมมองตรวจจับได้กว้างมากๆจากทั้งสองกล้องนะครับผม ส่วนคุณภาพภาพที่ได้ผมมองว่าตอนกลางวันเนี่ยภาพเขาก็ชัดเจนมากอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะมองได้ไกลมากด้วย ส่วนภาพกลางคืนผมมองว่าเขาก็สามารถที่จะเก็บรายละเอียดภาพได้ดีอยู่ แล้วก็ยังมองเห็นเป็นภาพสี แต่ถ้าเกิดว่ามืดมากๆจริงๆ ตัวกล้องเขาก็จะปรับมาใช้อินฟราเรดโดยอัตโนมัติ แล้วเราก็จะเห็นเป็นภาพขาวดำซึ่งเท่าที่ดูก็สามารถที่จะเห็นได้ชัดเจนแล้วก็ทั่วทั้งห้องนะครับ กล้องตัวนี้เขามี Smart AI ที่มากับกล้องเลย แล้วเขาฉลาดขึ้นทุกวันนะครับ ซึ่งเขาสามารถที่จะแยกแยะได้ว่านี่เป็นบุคคล นี่เป็นสัตว์เลี้ยง แล้วก็สามารถที่จะตรวจจับเหตุการณ์สำคัญอย่างเช่น เสียงเด็กร้องไห้ คนเข้ามาในพื้นที่ หรือว่าสัตว์เลี้ยงขึ้นมาที่ระเบียง หรือว่าที่เตียงนอน แล้วเขาก็จะแจ้งเตือนเข้ามาที่มือถือของเรา แล้วก็จะบอกด้วยว่าเขาพบเจออะไรนะครับ อย่างเช่น และที่น่าจะเป็นประโยชน์ก็คือกล้องตัวนี้เขาสามารถที่จะจับภาพเปลวไฟแล้วก็ควันไฟ แล้วก็แจ้งเตือนมาที่มือถือเราได้ด้วย ซึ่งผมก็จะมาทดสอบให้ดูนะครับว่าเขาทำงานได้จริงหรือเปล่า ผมก็จะจำลองสถานการณ์จุดไฟในถัง แล้วก็จะวางกล้องไว้ที่จุดนี้ แล้วก็ดูว่ากล้องเขาสามารถที่จะตรวจจับ แล้วก็ส่งสัญญาณเตือนมาได้ไหมนะครับ จากตะกี้พอมีไฟขึ้นมาแป๊บเดียวตัวกล้องมันก็มีเสียงเตือนแล้วนะครับ แต่ว่าเสียงเตือนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดังขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าคนอยู่รอบๆเนี่ยก็น่าจะได้ยินอยู่ แล้วเขาก็จะมีการแจ้งเตือนเข้ามาในมือถือค่อนข้างเร็วที่เราสามารถกดเข้าไปดูได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าฟีเจอร์นี้มันก็จะมีหมายเหตุในการใช้งานค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องศึกษาให้ดีก่อนใช้ แล้วเราก็ไม่ควรจะประมาทไว้ใจระบบนี้แค่อย่างเดียวนะครับ แล้วปกติฟังก์ชัน Smart AI เขาก็จะตรวจจับทั้งภาพเลยทั้งกล้องหมุนได้ทั้งกล้อง fix เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเอาไปติดตั้งแล้วเขาแจ้งเตือนเยอะเกินไป เราสามารถที่จะกำหนดโซนในการตรวจจับได้นะครับ อย่างเช่นเราอาจจะตั้งโซนตรวจจับไว้ตรงประตูเท่านั้น โดยที่ไม่สนใจคนที่เดินผ่านไปผ่านมา แล้วพอมีคนเดินเข้าประตูมามันถึงจะแจ้งเตือนเข้ามานะครับ หรือว่าเราอาจจะตั้งโซนตรวจจับเฉพาะตรงจุดที่สำคัญจริง ๆ ก็ได้ อย่างเช่น ตรงจุดนั้นเราวางของสำคัญเอาไว้ แล้วเราก็จะตั้งค่าแจ้งเตือนเฉพาะตอนที่มีบุคคลเดินเข้ามาในโซนนั้นๆ เราก็จะได้รับแจ้งเตือนเฉพาะตอนที่มีเหตุการณ์สำคัญจริง ๆ นะครับผม นอกจากนี้เขายังมีฟังก์ชันสื่อสาร 2 ทางด้วยนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีไมโครโฟนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ลำโพงอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราสามารถที่จะสื่อสารกับคนที่อยู่หน้ากล้องได้ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ ผมก็เอาไว้สอดส่องลูกสาวตอนที่เรียนออนไลน์หรือว่าทำการบ้านอยู่ แม่เรียนอยู่หรือเปล่าคะ
โอ้ไม่ได้เรียนค่ะ เดี๋ยวจะเรียนค่ะ
หรือว่าเพื่อนๆอาจจะเอาไว้สื่อสารกับสัตว์เลี้ยงที่อยู่ที่บ้านก็ได้ ถ้าเกิดว่าเขาปีนขึ้นเตียงเราก็จะได้บอกเขาได้ทันทีเลยนะครับ เท่าที่ลองใช้งานมาผมสรุปว่าถ้าเพื่อนๆต้องการใช้แค่กล้องเลนส์เดี่ยวแล้วก็ฟังก์ชันครบๆ ผมว่า IMILAB C22 ก็ตอบโจทย์แล้วนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะได้ 2 มุมมองแทนที่เราจะจ่ายเงินอีกพันกว่าบาทไปซื้อกล้องอีกตัวหนึ่งแล้วจ่ายเพิ่มอีก 500 บาทไปเอา IMILAB C30 Dual ที่ตอนนี้ราคาเปิดตัวเขาอยู่แค่ 1,990 บาทเท่านั้นนะครับ ผมว่าคุ้มสำหรับคนที่ต้องการภาพที่ครอบคลุมโดยใช้กล้องแค่ตัวเดียว เราก็จะประหยัดค่าติดตั้ง ประหยัดจุดติดตั้ง แล้วก็ประหยัดค่า SD card ด้วยนะครับ เพราะว่าใช้แค่แผ่นเดียวก็พอ ซึ่งเราก็จะได้ภาพที่คมชัดดี ระบบ AI ที่ฉลาดขึ้น แล้วก็การแจ้งเตือนโดยที่เราไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มอีกแล้วด้วยนะครับผม ซึ่งข้อมูลเพิ่มเติมของ IMILAB C30 Dual ผมก็จะใส่เอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิป แล้วก็จะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ผม Daddy Tip ครับผม สวัสดีครับ